You know, I think I'll tell you the story of my life.
You tell me. I want to hear too.
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งในช่วงสิ้นปีแบบนี้นะคะ
I was born in Amherst,
วันนี้เนี่ยแชมป์ก็มีลุคที่แต่งง่ายละมุนเหมาะกับบรรยากาศช่วงนี้นะคะ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะลง primer ค่ะสำหรับใครที่ไม่ได้มีปัญหาผิวเยอะแบบแชมป์ในตอนนี้นะคะ ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการลงรองพื้นนะคะ ก็จะมาใช้นิ้วเกลี่ยรองพื้นทั่วใบหน้าเลยค่ะ ต่อมาค่ะใช้คอนซีลเลอร์ที่สว่างกว่าผิวเรานะคะ ลงบริเวณใต้ตาหรือบริเวณที่เราต้องการไฮไลท์ค่ะ เอ่อขอแนะนำนะคะในขั้นตอนนี้เนี่ยอย่าใช้คอนซีลเลอร์สีสว่างกับบริเวณที่เป็นรอยสิวค่ะ เพราะมันจะยิ่งทำให้รอยสิวเนี่ยมันชัดขึ้นไปอีก และ contour ใบหน้าด้วยคอนซีลเลอร์สีเข้มค่ะ แชมยังคงใช้วิธีแบบเดิมๆ เพราะว่ารู้สึกว่าวิธีนี้เนี่ยมันได้กรอบหน้าที่ดูเป็นธรรมชาติมากกว่าการใช้แบบฝุ่นค่ะ
You'll be fine, don't worry, babe. I'll light up the candles for you.
และใช้แป้งผสมรองพื้นลงในบริเวณที่เราต้องการจะปกปิดเพิ่มค่ะ เราจะใช้สองสีนี้นะคะ ผสมกันและทาไปทั่วบริเวณเปลือกตาเลยค่ะ ต่อมาก็ใช้เป็นสีชมพูอมน้ำตาลนะคะ ลงบริเวณชั้นตาค่ะ และใช้สีแดงเข้มลงบริเวณหางตาค่ะ รวมถึงขอบตาด้านล่างด้วยนะคะ เพื่อให้ตาของเราเนี่ยมันดูมีมิติที่ชัดเจนค่ะ
주길 바래. 눈을 감고 잘 들어봐.
แล้วก็ใช้สีเดิมจากเมื่อกี้นะคะ มาลงบริเวณหัวตานิดหนึ่ง นิดเดียวเท่านั้นนะคะ อย่าลงเยอะ เอาแค่ให้พอมีเงาขึ้นมา ต่อมาเราก็ใช้สีแดงเข้มมาลงบริเวณหางตานะคะ ให้มันแหลมๆออกมา ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่ออะไรค่ะ ต่อมานะคะ ก็ลงอายแชโดว์เนื้อ shimmer ลงบริเวณกลางตาค่ะ จริงๆตรงนี้เนี่ยใช้สีอะไรที่เราชอบก็ได้นะคะ ต่อมาเป็นการกรีดอายไลเนอร์ค่ะ โดยแชมเนี่ยจะชอบวาดที่หางก่อน แล้วจึงไปเติมที่บริเวณหัวตาค่ะ สำหรับคนที่ถามมาว่าพี่คะทำยังไงถึงจะกรีดตาสวย คือมันไม่มีนะคะ เราต้องฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆ แล้วเดี๋ยวเราจะรู้องศาและเราจะชินมือไปเอง
Christmas Day is for you.
หลังจากปัดมาสคาร่านะคะ แชมก็จะไปติดขนตาปลอมแล้วก็เขียนคิ้วค่ะ ต่อมาแชมก็จะปัดแก้มด้วยสีชมพูค่ะ โดยเราจะแตะๆไปบริเวณหน้าแก้มนะคะ มันจะได้เอฟเฟกต์ผิวที่ดูแบบ ว้าว ผิวดี เหมือนสาวที่แบบนอน แปด ชั่วโมง กินน้ำวันละ แปดหมื่นสี่พัน ลิตร อะไรแบบนี้ค่ะ
If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold, babe, don't worry, I'll be there for you. Every night I see you falling down there. Baby, you might feel like curtain hiding down there. And so much worries you were holding inside of you. The scars and tears will dry. You'll be fine, don't worry, babe. I'll light up the
เย่ เหมือนจะจบแล้วค่ะ แต่ยังไม่จบค่ะ เราจะทาซ้ำด้วยลิปกลอสนะคะ โดยแชมจะทาแค่ข้างในปาก แล้วก็แตะๆข้างนอกนิดนึง เพื่อไม่ให้ปากมันดูมันจนเกินไปนะคะ
You know, I think I'll tell you the story of my life.
You tell me. I want to hear too.
I was born
หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้นะคะ ยังไงก็ไว้มาเจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ บ๊าย บาย
And now I'm lucky enough to be.